เห็นคุณแม่ยิ้มไหมลูกนะคุณแม่ยิ้มสวยอ่ะ หนูก็ยิ้มด้วยสิลูกยิ้ม ยิ้มค่ะ เขาไม่ยิ้มอ่ะอ้วนยิ้ม
เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังบ่ถ่าย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่จึงทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ แต่พอได้ลองใช้กับแฟนเพจของมิลาคิส ฉันรู้สึกประทับใจมาก เพราะเขาช่วยตอบคำถามและ
พูดเดียวมันเหมือน เอ็ม ซี ยืนพูด
อ๋อ
ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับโลก
ตอนแรกฉันก็เคยผิดหวังกับหลาย ๆ ยี่ห้อที่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ทำให้ฉันเนี่ยลังเลเมื่อจะลองมิลาคิส แต่ลึก ๆ ในใจฉันก็ยังหวังว่าจะหาทางที่เหมาะสมกับลูกได้ และครั้งจะเป็นเหมือนเดิมและผิดหวังอีก แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากมิลาคิสนี่ทำให้แม่ประหลาดใจมากเลยค่ะ เพียง สี่ สัปดาห์ ลูกน้ำหนักขึ้น หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม กินดีขึ้น นอนหลับสนิทมากขึ้น และที่สำคัญลูกดูร่าเริงขึ้น ร่าเริงอยู่ตลอดเวลา แม่รู้สึกอุ่นใจและพอใจมาก สุขภาพของลูกก็ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดด้วยค่ะ ตอนแรกฉันก็เคยผิดหวังกับหลาย ๆ ยี่ห้อที่ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ มันทำให้ฉันลังเลเมื่อจะลองมิลาคิส แต่ลึก ๆ ในใจฉันยังหวังว่าจะหาทางที่เหมาะสมกับลูกได้ และครั้งนี้ฉันต้องบอกว่าฉันประทับใจจริง ๆ ค่ะ ลูกไม่เพียงแค่ทานอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ให้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้
ยิ้ม
คนเก่ง
ยิ้ม เอ้ากินเอาไม่เอาช้อนออกไม่เอาช้อนออกเอายิ้มเลยยิ้มเลยโอ้ยเอายิ้
เย้
มอ่ะกินนมจิบนม
อากินนมค่ะหนึ่งสองสาม
กินนมค่ะจิบนมนิดนึงอ่า
กินเสร็จกลับบ้านกลับบ้าน
จิบ โอ้
เอ้
เอา
ยอร่อยยิ้มหน่อยหันมาหาพี่ฟ้าหน่อย
อุ้ยอร่อยเลียปากเอาเลียปากอร่อยเลียปาก
หันมาหน่อยหันมาหาพี่ฟ้าหน่อยเร็ว หันมามองหน่อยเร็ว
ลุกลุกมั่มลุกมั่มลิ้นลุกลุก โอ้ดีใจแม่ให้เรายิ้ม จะจิบเกิน โอเค
กินแล้วไงแล้วไง
โอเคนะเต็มตัวหนึ่งสองสาม action
มานี่จะเอาให้ไข่มุกกินน่ารักไหมคะเหมือนไข่มุกไหมเหมือนไหมยิ้มหน่อย
ว้า ว ยิ้ม ยิ้มแล้วมองแม่แล้ว
เหมือนไข่มุกไหมคะ นี่
อาชม
เดี๋ยวจะโชว์
ว้าว
ไข่มุกชอบกินรสชาติไหนจืดไหม
ว้าวไหมลูกทำหน้าว้าวอุ้ยเราจะได้กินแล้ว
จืดเลยไหม นี่นี่ไงเห็นไหมนี่ไงน่ารักไหม จะโชว์ให้กินแล้วนะ อืม
ดีใจยิ้มเก่งค่ะยิ้มดีใจจะได้กินแล้วเก่งมากว้าว
ดีใจนะคะ
นี่แม่ฟ้า
นี่ค่ะจะโชว์ให้กินนะคะ
อื ม ดีใจได้เลยลูกยิ้มดีใจได้กินแล้วนี่
เร็ว ดีใจเลยนะ
เดี๋ยวมันให้มันละลายเดี๋ยวน้องจะได้กิน คนแรงๆได้เลยค่ะไม่เป็นไร คนให้ละลาย
อุ๊ยกระจก
ยิ้มลูกมองอ่ะมองอุ้ยมองแก้วมองแก้วอุ้ยจะได้กินแล้วมีความสุข
ให้ชิมเอาไหม อุ้ย
ค่ะนั่นแหละอ่า เอา
มิลาคิสนะคะ ไม่ได้เป็นแค่นม มันคือการแก้ปัญหาที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับลูกจริงๆค่ะ ตอนแรกฉันก็เคยผิดหวังกับหลายๆยี่ห้อที่ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ มันทำให้ฉันลังเลเมื่อจะลองมิลาคิส แต่ลึกๆในใจฉันยังหวังว่าจะหาทางที่เหมาะสมกับลูกได้ และครั้งนี้ฉันต้องบอกว่าฉันประทับใจจริงๆค่ะ ลูกไม่เพียงแค่ทานอาหารได้ดี